สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มารับชมตัวเหรียญรวยห้าแผ่นดินนะครับ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะฮะที่ พี่ๆได้เห็นอยู่นะครับ เป็นตัวแจก นะครับในพิธีนะครับ อันนี้สุนจองเขาแถมมาให้ผมสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับนะ ส่วนรายการจองยกลังนะครับนะฮะยังไม่ทันได้แกะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มารับชมเหรียญแจกในพิธีแล้วก็ตัวแถมยกลังนะครับ ส่วนรายการ ลุ้นในลังนะฮะ วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สองนะครับ ตอนหกโมงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์หกโมงเช้านะครับ แบ่งปันกันนะครับ ใครอยากได้รุ่นนี้นะครับ อ่ะอย่าพลาดนะครับ หกโมงเช้านะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าแกะตัวแถมยกลังออกมาก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับผมตัวแถมยกลังนะครับ เขาก็จะมาในกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะครับ เขาก็จะซีลมาอีกนะ อ่าจะซีลมาอีกรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวรับชมตัวแถมยกลังกันก่อนเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับผมตัวแถมยกลังโอ้โหนะฮะ พื้นด้านหลังก็สีแดงนะฮะกล่องกำมะหยี่ก็สีแดงอาจจะมองยากนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมา รับชมกันเลยนะครับ มารับชมกันเลยพร้อมๆกันนะฮะ ไปดูพร้อมๆกันเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อพระ อ่านี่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  นี่ นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจนะฮะจองรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับนี่ครับ เป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจนะจองรุ่นนี้เพราะอะไรนี่ครับ อ่าใบนะฮะ เป็น จะบอกว่าเป็นใบเซอร์เนาะ ใช่ไหมครับเป็นใบเซอร์นะครับ พี เอช จี เอ นะครับ บริษัทการันตีรับรองพระแท้นะครับนี่ คงไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่า บริษัท พี เอช จี เอ นะฮะเป็นบริษัทของ อาจารย์ป่องสุพรรณนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะสร้างน้อยนะครับ ห้าสิบลัง นะครับจะสร้างห้าสิบลังนะครับนี่เห็นไหมเขาจะระบุไว้อยู่นะฮะ อันนี้เป็นตัวแถมยกลังเขาจะจัดสร้างอยู่ที่ห้าสิบเหรียญ นะครับรุ่นนี้จะสร้างน้อยมากแล้วตอนนี้โอ้โหกระแส มาดีมากนะครับนะ ข้อมูลเนี่ยอยู่ในบริษัท พี เอช จี เอ หมดแล้วทุกรุ่นทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับ ใครที่ได้นะฮะรายการบนๆหรือว่าได้รายการล่างๆนะครับ เอาไปทำบัตรเซอร์แบบนี้นะครับนะฮะได้เลยเพราะ ทุกอย่างนะครับอยู่ใน บริษัท พี เอช จี เอ หมดแล้วนะครับทั้งการต่อโค้ดตัวเหรียญงานลงยานะครับ อะไรต่างๆนะครับก่อนที่เขาจะเอามาเปิดจองเนี่ยเขาเอาไป ขึ้นทำเนียบพระหลักเรียบร้อยแล้วนะครับนะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดสร้างห้าสิบลังน้อยมาก นะครับ ชื่อพระนะครับ เหรียญรวยห้าแผ่นดิน หลวงปู่อิ่มนะครับปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่ นครศรีธรรมราชนะครับตัวแถมยกลังจะเป็นเนื้อนวะ หน้ากากเงิน คุยพื้นลงยาแดง หมายเลขสี่ศูนย์นะครับอ่าเหรียญนี้หมายเลขสี่ศูนย์พร้อมใบเซอร์แบบนี้นะครับ อ่าเป็นใบเซอร์รับรองการันตีพระแท้แบบนี้นะครับ นะ ขึ้นทำเนียบพระหลักนะฮะ พี เอช จี เอ นะครับ รุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวเหรียญกันนะฮะโอ้โหนี่เขาห่อกระดาษทิชชู่มาให้อย่างดีเลย นะครับเนี่ย เขาห่อกระดาษทิชชู่มาให้อย่างดีเลยอ่ะมาดูกันนะครับ ขอตัดเลยนะฮะขอตัดเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย ลงยาเรืองแสงเหรอ ใช่ไหม อ่ะขอตัดก่อนแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับผมโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาออกแป๊บ นี่ครับ โอ้โหเป็นเหรียญรวยห้าแผ่นดินนะครับ พิมพ์เนี้ยคล้ายๆพิมพ์รัดประคตเลยนะ ว่าไหม คล้ายๆพิมพ์รัดประคตนะครับเป็นเนื้อนวะคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากเงินแท้นะครับ จะมาในรูปแบบนะหลวงพ่อนั่ง ปกอธิษฐานจิตนะครับ ในมือหลวงปู่เนี่ยจะมีลูกแก้วนะครับจะมีลูกแก้วสารพัดนึกที่เขาเรียกกันนะครับนะ อ่านี่นะครับ โอ้ยเหรียญสวย นะครับเนื้อนวะครับนะนี่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารับชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นงานลงยา เห็นเขาบอกว่ามีเรืองแสงนะแต่ผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้เรืองแสงไหมนะ แต่ในรังลุ้นมีนะครับมีลุ้นเรืองแสงนะฮะ นี่นะครับตอกออ่างนะฮะอิ่มนะครับแปลว่าอิ่ม ตอกนอหนูนะฮะนวะนะครับรันหมายเลขสี่ศูนย์นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น หลัง ปิดตาพังพระการนะครับอ่าเพื่อนๆหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ ต้นตำรับนะครับปิดตาพังพระการมาจาก สายเกจิภาคใต้นะครับนะ ด้านบนเขาก็จะเขียนไว้ว่าครบรอบหนึ่งร้อยหกปีนะครับ รวยห้าแผ่นดินนะครับหลวงปู่อิ่ม โอ้โหตัวเหรียญอย่างสวยพี่เอ้ยนวะพร้อมใบเซอร์ด้วยนะฮะ บัตรการันตีพระแท้นะครับอือหือนะ คงไม่ต้องให้พูดถึงนะว่า นะครับคงไม่ต้องให้บอกนะว่าโอ้โหรุ่นนี้นะครับ น่าเก็บ นะฮะ สร้างห้าสิบลัง นี่มาพร้อมบัตรการันตีแบบนี้นะครับตัวแถมยกลังโอ้โหรุ่นนี้เขาทำออกมาดีมากนะครับ มีใบเซอร์มาให้ด้วยนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยนะครับนะ แท้ทันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะมี คิว อาร์ code นะครับ อันนี้ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ระบุชื่อ อ่าเป็นชื่อเจ้าของพระนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวแถมยกลังนะครับ ข้อมูลเนี่ยจะมีแค่เพียงว่าจะสร้างแค่ห้าสิบลังหมายเลขโค้ด อ่าหมายเลขโค้ดเท่านี้นะครับนะเนื้ออะไรนะฮะหลวงหลวงพ่ออะไรนะครับจะสร้างเท่าไหร่นะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับนะเขาจะระบุมาแค่นี้นะครับแต่ยังไม่ทันได้ได้ระบุชื่อ เจ้าของพระนะครับเราต้องเอาไปทำใหม่นะฮะเป็น ระบุชื่อเจ้าของพระหรือไม่ต้องทำเลยก็ได้เพราะเรามีบัตรการันตีแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะ ของเราแท้ทันนะครับนะ ไม่ใช่แค่ว่าตัวแถมยกลังนะที่ที่ทำบัตรเซอร์แบบนี้ได้นะครับนะ รายการลุ้นในลังนะครับ เนื้อเงินหรือว่ารายการที่ หายากๆนะครับ เอาไปทำบัตรเซอร์แบบนี้ได้เลยนะครับนะ ไปทำบัตรเซอร์แบบนี้ได้เลยนะพี่นะ เออรุ่นนี้ผมเอามาแบ่งปันให้แล้วนะครับนะ วันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้านะครับอย่าพลาดนะ เพราะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมไม่มีมาแบ่งให้อีกแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมตัวแถมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราไปรับชมรายการแจกในพิธี นะครับเหรียญนี้ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ ตัวแจกในพิธีนะครับ อืม กล่องออกแป๊บ โอ้ยหมายเลขโค้ดอะไรเอ่ยนี่ตอกแจกนะครับ ตอกออ่าง หมายเลขโค้ดสามเก้าสาม นะครับนี่ สามเก้าสามด้านหน้ามาบเข้าให้อะไรเอ่ยโอ้โหนะครับ พี่ตัวเหรียญอย่างสวย นะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่อิ่มนะฮะพิมพ์คล้ายๆรับประคตหรือว่าคล้ายๆอ่า คล้ายๆหลวงปู่ทวดนะครับนะนี่เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะเป็นยันปิดตาพังพระการแบบนี้นะครับรู้ๆอยู่แล้วนะครับ ปิดตาพังพระการนะครับนะ แขวคาดปลอดภัยหนุนดวงนะครับอะไรต่างๆเลยนะครับนะพังพระการนะฮะชื่อดีนะครับพังพระการนะฮะ พังทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีในชีวิตเรานะครับนะ พังความมืดมนพังความล้มเหลวพังพังทลายหมดทุกอย่างนะฮะ นี่เลยนะครับ เอาแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวนะฮะสิ่งสิ่งร้ายๆนะฮะจะแพ้พ่ายทุกอย่าง นะครับที่ หลายๆคนนะฮะที่เขาเชื่อกันนะฮะสำหรับยันปิดตาพังพระการรุ่นนี้นะครับนะ อ่ะมารับชมอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้เป็นเนื้ออะไร เหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือว่าทองฝาบาทนะครับหมายเลขแปด สองตอกแจกนะครับ อือหือดู ความคมชัดความสวยงาม นะครับ ไม่เก็บรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวร้องรู้งี้แน่นอนนะฮะสร้างห้าสิบลัง สร้างน้อยมากนะครับและ ในหนึ่งลังเนี่ย มีหนึ่งร้อยรายการ นะครับหนึ่งร้อยรายการก็แสดงว่าไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ แต่ละเหรียญที่เราจะแกะออกมานะครับจะไม่ซ้ำกันเลย นะครับโอ้โหนะฮะ ถือว่าดีมากนะครับนะทำออกมาได้ดี มีใบเซอร์มาให้แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับนะ ใครอยากทำใบเซอร์แบบนี้นะครับได้จากผมไปนะฮะ ไปทำได้เลยนะครับนะ ที่เซ็นทรัลสี่แยกวัฒนะนะครับนะชั้นหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้ข้อมูลมานะครับนะ ชื่อพระรวยห้าแผ่นดินนะครับ โอ้โหนะเนื้อนวะหน้ากากเงินคุยพื้นลงยาแดงหมายเลขโค้ดสี่ศูนย์ นะครับโอ้โหสุดจัดนะฮะ อืมนะทำออกมาได้ดีมากนะครับนะ และ และนะฮะและ ผู้การันตีก็คืออาจารย์ป่องสุพรรณนะครับ พี เอช จี เอ บริษัทนี้นะครับนะ รับรองวัตถุมงคลพระแท้เมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่นะครับนะ ทุกอย่างเลยนะครับนะ นี่นะครับอ่ะอย่าพลาดกันนะครับวันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้านะครับ มาเจอกันนะครับนะสำหรับเหรียญรวยห้าแผ่นดิน หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับไม่แน่ใจว่าเหรียญด้านหลังนี้เรืองแสงไหม แต่ผมว่าน่าจะเรืองแสงนะ แต่ตอนนี้คือมันคือมันไม่ไม่ไม่ใช่ตอนมืดไงตอนค่ำไง น่าจะเป็นสะท้อนแสงนะ นะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับนะสะท้อนแสงอย่างแน่นอนนะครับนะ โอ้ยด้านหลังเป็นยันปิดตาพังพระการแบบนี้นะครับนะ ต้นตำรับก็มาจากนะฮะภาคใต้เลยนะครับนะเกจิภาคใต้ นะครับปิดตาพังพระการ นะฮะเหรียญรวยห้าแผ่นดินครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมขึ้นมาไลฟ์แบ่งปันพระหรือว่าเวลาที่ผมทำคลิปนะฮะลงในช่องจะได้ไม่พลาดนะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็ประมาณนี้อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้หกโมงเช้านะครับเรามาเจอกันนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ